สวัสดีค่ะ พี่ศรีรัตน์นะเพื่อนๆมานะคะวันนี้นะ เราจะมา บำรุง นะ บำรุงมะละกอกันหน่อย นะต้นนี้แหละ ที่พี่ศรีรัตน์นะฮะ ให้เพื่อนๆเนาะดูอยู่บ่อยๆเนาะ นี่ อันนี้เขาก็ ติดลูก เนาะ ติดลูกก็หลายลูกอยู่นะ แต่ทีนี้เราลองมาช่วยเขาหน่อยนะฮะเพื่อนๆนะ ช่วยเขานิดนึง โอ้ยเห็นไหมล่ะ เพื่อนเอ้ย นี่เนาะ เขาก็ดีอยู่นะเพื่อนๆนะ ก็กำลังออกลูกเนาะเดี๋ยวเรามาช่วยเขานิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้ลูกมันโต นะ ให้ลูกมันโต แต่ว่า วันนี้พี่ศิระจะให้ปุ๋ยเขาทางดินนะเพื่อนๆนะให้ทางดินเนาะ นี่นะ พี่ศิระก็ ใส่ดินเพิ่มไปแล้วนะคะ ใส่ดินเพิ่มไปแล้ว นะเพราะว่า คือถ้า เป็นชาวสวนเนาะชาวสวนที่เขาปลูก ตามสวนเขาก็อาจจะคูนดินเนาะ คูน ไปคูนคุยดินเอาดินคูนขึ้นมาตามโคนเขาเนี่ย พี่ศิระเจ้าใบไม้มาใส่นะ อ่ะ ทีนี้นะฮะพี่ศิระจะใช้อันนี้นะฮะนี่ไข่สดๆนี่แหละ นะเพื่อนๆหนึ่งลูก นะ นี่นะคะ สำหรับ การ บำรุง นี่ ทิ้งไปเลยเพื่อน <laughs> นี่ นะ ใส่ลงไป เปลือกอะไรไม่ต้องเอาออกหรอก นะ คือ เราให้ปุ๋ยทางดินเนาะ คือไข่เนี่ยมันก็มีธาตุสารอาหารค่อนข้างเยอะนะ ช่วงที่เขาติดลูกติดผลแบบนี้เนาะถ้าเราจะอยากจะบำรุงเขา ก็ให้เอา จริงๆก็ใช้ฮอร์โมนไข่ก็ได้นะเพื่อนๆฮอร์โมนไข่ เอามา ผสมน้ำแล้วก็ลดราดเอาก็ได้นะคะแต่ถ้า <laughs> คือ เราจะใช้ไข่สดๆอย่างนี้เลยก็ได้นะฮะนี่ ใส่ลงไปเลย นะ นี่พี่เสียก็จะเติมดินลงไปให้เขานะคะ อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าพี่ศิรัตก็ไม่ได้เอาต้นไม้ออกเนาะ มันจะมีเวียนหัวบ้างนะเพื่อนๆนะ ลดไป นะคะ <laughs> ก็แบบนี้แหละ แบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะเพื่อนๆอ่ะ สาดเลย นะคะ นะ เดี๋ยวพี่ศิรัตจะ ใช้เนาะ ไป ลองดูเนาะลองไปช่วยเขาหน่อยตรงนั้น ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าเนาะ แต่ต้นนี้พี่ศิรัตก็มีความรู้สึกว่าน่าจะได้อยู่ แต่ต้นนู้นไม่มั่นใจนะเพื่อนๆนะเพราะว่ายอดเขานะมันกุดลงไปเลยนะแต่อันนี้ยังพอได้อยู่นะ พอได้อยู่ นะเดี๋ยวพี่ศิรัตจะลองดูเนาะ นะคะ แต่มันก็เข้าไปเอาดินช่วยกบมันไม่ได้แล้วฮะ เราจะลองดูนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่จะได้หรือเปล่า นี่แหละเนาะ บางทีไข่นะฮะไข่สดๆนะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเราไม่อยากหมักแล้วก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะ ตอกใส่ไปเลยทั้งเปลือก ทั้งเนื้อเขาแล้วแหละ ใส่ไปเลย นะแต่จริงๆถ้าเป็นฮอร์โมนไข่นะที่เราทำไว้อะก็เอามาลดราดได้นะ เพื่อนๆฮอร์โมนไข่ธรรมดาธรรมดานี่แหละ นะคะ ฮอร์โมนไข่ก็จะดีด้วยซ้ำไปนะเพราะว่ามันมี จุลินทรีย์เนาะจาก นมเปรี้ยวนะคะที่พี่ศรีรัตน์ทำไว้อะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ศรีรัตน์จะเอามาฉีดพ่นนะ จะมาฉีดพ่น นะคะเพื่อให้มัน คั่วเหนียวนะแต่ว่าวันนี้จะใส่ ทางดินไปก่อนนะคะเพื่อนๆทำอะไรไปหลายอย่างเนาะเพื่อนๆวันนี้ นะคะ วันนี้พี่ศรีรัตน์ก็เอาปุ๋ยเนาะปุ๋ยมาใส่ทุเรียนนะคะปุ๋ยแห้งเนาะที่พี่ศรีรัตน์ทำไว้ ไอ้ปุ๋ย เดี๋ยวให้ดูโอ้ พี่ศรีรัตน์ก็ทำอะไรเยอะแยะนะวันนี้หลายอย่าง ปุ๋ยเนี่ยเพื่อนๆนะปุ๋ยแห้งไอ้ที่กากกาแฟกับใบไม้แห้งนะคะที่พี่ศรีรัตน์ทำไว้เนาะเดี๋ยวพี่ศรีรัตน์จะแปะไว้ให้แล้วกันเนาะเพื่อนๆลองไปทำใช้ดูนะ คือพี่ศรีรัตน์ใช้มาแล้วมันดีเนาะ ก็ลองไปทำกัน ลองไปทำใช้ค่ะเพื่อนๆมันดี ปุ๋ยแห้งไอ้ ใบไม้แล้วก็เปลือกไข่อ่ะ นะแล้วก็กากกาแฟเนาะ นะลองไปทำใช้ดูนะเดี๋ยวพี่ศรีรัตน์จะแปะไว้ให้นะ คะ คือเวลาใส่ไม่ต้องใส่เยอะนะ15 วันใส่ครั้งหนึ่ง นะเพื่อนๆเนี่ย จะไปใส่พืชผักอย่างอื่นก็ได้นะใส่พืชผักอย่างอื่นก็ได้นะ เดี๋ยวว่าแล้วพี่ศรีรัตน์จะไปใส่เนี่ย ไอ้ปุ๋ยแห้งเนี่ยปุ๋ยแห้งสูตรที่ ทำจากกากกาแฟ นะ เดี๋ยวพี่ศรีรัตน์จะไปใส่ พอดีพริกเขากำลัง ออกลูกด้วยเนาะ เอาไปใส่ ไม่ต้องใส่เยอะนะเพื่อน ใส่นิดหน่อยนะพอเราลดน้ำลงไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ซึมลงไป เพราะว่าเราไม่ได้หมักไง เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะปุ๋ยแห้งเนี่ย นะทำไว้ใช้นะ ดีมากเลย เพราะว่าพี่มาใส่กับพวกไป อย่างพริกนั่นน่ะนะพริก ที่พี่ศรีรัตน์เอาไปใส่นะคะ มันก็ดีนะมันช่วยได้เยอะเลย คือดอกมันไม่ร่วงไง เวลาที่เราใส่ พวกนี้ลงไปนะมันเป็นโพแทสเซียมนะเนี่ยโพแทสเซียม นะฟอสฟอรัสแล้วก็มีแคลเซียมนะคะคือเขาจะช่วยนะคะในเรื่องของการ ไปช่วยให้พวก อะไรอะพริกมะเขืออะไรพวกนี้ติดดอกดีนะแล้วก็ดอกไม่ร่วงด้วยนะคะเพื่อนๆช่วยได้เยอะเลยนะ คือทำใช้มาแล้วมันก็ดีอะเนาะ เนี่ยโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยนะเพื่อนๆคือเขาเนี่ยเห็นไหม แบบแตกยอดเพียบเลยแหละ เพื่อนๆเห็นไหมนะ บอกได้เลยว่าโอ้โหมันยอดเลยแหละมันสุดยอดเลย นะคะแล้วก็ คือใช้มาแล้วมันดีอ่ะเพื่อนๆลองไปทำดูนะลองไปทำดู นะคะ นี่ อันนี้ต้นไอ้ ซูกินี่นะคะเพื่อนๆนี่ โตพึบพับเลยพี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงได้โตเร็วขนาดนี้นะคะเนี่ย นะพี่ศิรัตน์ก็เลย ทีแรกเอาไว้ในถาดเพาะเพื่อนๆนะคะทีนี้เขาโตเร็วมากนะเพื่อนๆนะพี่ศิรัตน์ก็เลยต้องเอาแยกออกมาใส่กระถางแบบเนี้ย นะแยกออกมาก่อน พอรู้สึกเขาโตเร็วมากนะ เดี๋ยวพี่ศิรัตน์ก็ต้องมาเตรียมดินปลูกให้เขาละ นะเพราะว่าเขา ใบมันมีใบเลี้ยงแล้วอ่ะ นะคะ ไวจัง มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันอากาศบ้านเรามันร้อนชื้นเนาะ และไอซูกินี่เนี่ยมันก็มาจาก เป็นพืชที่มาจาก เขตร้อนนะจริงๆแล้วอ่ะซูกินี่เนี่ยมาจากเขตร้อนนะเพื่อน นะคะแต่ว่า พอเอามาปลูกใน อย่าง ประเทศที่มันมีอากาศเย็นเนาะเขาก็เลยติดผลดี ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ <laughs> แต่อ่านดูรู้สึกว่ามันจะมาจากเขตร้อน นะคะ โตเร็วๆพี่เสียแล้วก็เลยต้องแยกออกมานะที่ต้องแยกออกมาแล้วมาครอบไว้อย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่าทากมันเยอะนะช่วงนี้มันหน้าฝน เดี๋ยวเขามากัดกินเนาะ พอดีเราเขาจะไม่ได้กิน ก็เลยต้องแยกออกมา โอ้ ไม่ค่อยเห็นเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ มาละมาละ นี่มันต้นอะไรก็ไม่รู้นะฮะเพื่อนๆเนี่ยขึ้นมาไอ้ที่อยากให้ขึ้นก็ไม่ขึ้นเนาะ ไอ้ที่ไม่อยากให้ขึ้นก็ขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะ ดูไอ้ นี่อะไรนะผักเสี้ยนเนี่ยโอ้ย มันโตช้าแท้ ยังไงไม่เข้าใจ โตช้าจัง นะคะ วันนี้แหละมาปุ๋ยใส่เนาะ ช่วยชีวิตต้นมะละกอ อยากจะทำอะไรอีกหลายอย่างนะคะเพื่อนๆแต่มันไม่มีต้นพันธุ์ที่จะให้ทำ อันนี้มะเขือเปราะนะเพื่อนๆเนี่ย มะเขือเปราะ แต่ว่า พี่ศิรัตน์กำลังคิดอยู่ว่าพี่ศิรัตน์จะทำเป็นแบบว่า เสริมรากเขาเนาะเสริมราก เห็นแม่บีเขาทำนะคะ คือถ้าเราไปปลูกไว้2ต้นมันน่าจะไม่โอเคอะ เนาะ แต่ถ้าเราเสริมรากให้เขา มันน่าจะโอเคกว่าคือเขาจะโตเร็วกว่าเนาะ เพราะว่าไหนๆพี่ศิรัตน์ก็ปลูกไว้คู่ๆกันแล้วอะ เนี่ย เดี๋ยวพี่ศิรัตน์จะทำเสริมรากมะเขือเนาะ <laughs> เหนื่อยนะเพื่อนๆเนี่ยเหนื่อย ดู งามไหมล่ะ นะโหระพา โหระพา ดู ไอ้คะน้านี่นะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็ยังเป็นต้นเก่าอยู่นะเพื่อนๆนะ สรุปแล้วนะคือพี่ศิรัตน์ก็ลองใส่ปุ๋ยอย่างอื่นเนาะ มันไม่ค่อยเร่งเท่าไหร่นะเพื่อนๆแต่ถ้าเป็น ขี้งัวนะเพื่อนๆแล้วก็เอาใส่กับฮอร์โมนไข่นะเนี่ย คือพี่ศิรัตน์พิสูจน์มาแล้วนะฮะ2 ครั้ง 3 ครั้งนะ ใส่ปุ๋ยอย่างอื่นนะมันไม่พุ่งนะเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นขี้งัวนะกับฮอร์โมนไข่ ปุ๋ยหมักขี้งัวเนาะกับฮอร์โมนไข่อ่ะ มันจะพุ่งเลยนะฮะเพื่อนๆเนี่ย ใบเนี่ยจะมันเลย นะเพื่อนๆลองไปทำดูนะเพราะพี่ศรีรัตน์พิสูจน์มาแล้วนะฮะ2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วเนี่ย ทั้งที่มันเป็นต้นเก่าด้วยซ้ำไปนะใบเนี่ยมันเลยนะเนี่ย สุดยอดเลยนะเพื่อนๆโอ้ ต้นเก่าก็จริงนะแต่เจอสูตรนี้เข้าไปนะโอ้ยอดนี่พุ่งพรวดเลย เป็นไงคะ นี่ โอเคอยู่นะเพื่อนๆนี่ เนี่ย นะ เดี๋ยวพี่ศรีรัตน์คือถ้าทำได้นะพี่ศรีรัตน์ก็จะ ทำนะทดลองเลย ปลูกใส่เข่งดูเลยเขาบอกปลูกทุเรียนใส่เข่ง หรือวงปูนนะ3 ปีได้กินเพื่อนๆ คนที่มีที่แคบๆนะลองเอาไปทำดูนะ เพราะว่ามีคนเขาทำได้มาแล้วนะฮะทุเรียนปลูกทุเรียนในเข่ง ปลูกทุเรียนในวงปูนอ่ะ ได้กินมาแล้วนะฮะ ลองดู ของมันลองกันได้เพื่อนๆนะ ไม่ใช่ปัญหา เราปลูกกินเองนะเพื่อนๆเราไม่ได้ปลูกขาย ลองได้ เอ้าโอเคเนาะเพื่อนๆร้อนค่ะ เหนื่อยด้วย <laughs> พูดเยอะเหนื่อย เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปเนาะ บ๊ายบายค่ะ